เพื่อนบ้านมายังมาเรียบร้อยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอปล่อยรอบปกติ วี ไอ พี ให้ก่อนนะครับนะในส่วนพันวันนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยในส่วนของรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ให้พี่ๆก่อนละกันนะครับนะในส่วนของชุดตัวเน้นเลขชอบนะครับผมซึ่งคัดมาให้จากในส่วนของใบฉบับเต็มอีกทีนึงนะครับซึ่งผมจะออกตัวแบบนี้อยู่เสมอๆครับพี่ๆว่าในส่วนของชุดแนวทางเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้ตามในส่วนของใบแดงฉบับเต็มได้เนี่ยนะครับนั้นจะดีมากๆนะครับผมขอเน้นและย้ำในส่วนของใบแดงหรือว่าในส่วนของใบฉบับเต็มเนี่ยเป็นใบฉบับหลักนะครับนะเน้นเป็นหลักเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยในส่วนของหน้าไลฟ์สดเนี่ยผมจับเน้นให้ผิดตัวทุกคนนะครับผมจับศูนย์แปดซึ่งมันออกศูนย์เจ็ดนะครับนะแต่ในศูนย์เจ็ดไอ้ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับในใบฉบับเต็มเนี่ยมีนะแต่ว่าผมไปจับเอาศูนย์แปดมานะครับซึ่งเมื่อวานนี้เลือกพลาดตัดสินใจพลาดก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยกันนะครับนะแต่ถ้าใครตามในส่วนของใบแดงที่ผมเน้นและย้ำให้ปังแน่นอนเมื่อวานนี้นะครับอ่ะวันนี้จะปังไหมลุ้นกันต่อครับ นะครับอ่ะรอบปกติแล้ว วี ไอ พี ครับอ่ะในส่วนของชุดเน้นวันนี้นะครับนะสำหรับในส่วนของชุดเลขชอบนะครับจะจับถูกตัวไหมนะครับนะจะปังหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเน้นและย้ำนะพี่ๆนะครับผมบางวันเนี่ยมีโอกาสจับผิดตัวอยู่เหมือนเอ่ออยู่เหมือนกันนะครับนะอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับผมคือในส่วนของใบแดงอ่ะปะอ่ามันปังนะนะครับใบแดงแตกนะเมื่อวานเนี้ยนะครับผมนะแต่ว่าผมจับเน้นให้ผิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ตามในส่วนของใบแดงเป็นหลักเด้อนะครับผมอ่ะในส่วนของชุดเน้นเลขชอบวันนี้นะครับชอบประมาณนี้ครับชอบเหมือนกันหรือเปล่าถ้าชอบตามได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านนะนะครับแต่ทางตัวเลขมีครับพี่หลุดครับพี่ๆนะครับผมผิดถูกยังไงวันนี้ต้องกราบขออภัยไว้นะกว่าโอกาสนี้ด้วยละกันนะครับผมลุ้นว่าจะช่วยกันฮะในส่วนของรอบปกติและ วี ไอ พี วันนี้นะครับนะขอให้ทุกคนโชคดีครับ ตั้งสติตั้งสมาธิแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่จะปล่อยในส่วนของชุดแนวทางสำหรับสถานีต่อไปนะครับผมมา มีความรู้สึกว่าเพื่อนบ้านจะรักเรานะครับผมก็รู้สึกเช่นนั้น จริงนะครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านเนี่ย คิดว่าน่าจะมีโอกาส ใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันนะครับใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันนะครับนะคำว่ามีโอกาสหมายถึงสามารถเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยคือมีลุ้นแน่นอนนะครับวันนี้นะครับนะในส่วนชุดแนวทางที่ผมจัดเน้นมาให้เนี่ยสำหรับสถานีเพื่อนบ้านกำลังจะปล่อยให้นะนะครับผมก็ลองลุ้นกันดูว่าวันนี้ ผมจะสามารถพาพี่ๆไปฟาดไปฟันในส่วนของเพื่อนบ้านได้หรือเปล่านะครับก็ก่อนอื่นนะครับนะต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะครับผมว่าในส่วนของเพื่อนบ้านเนี่ยผมปล่อยในส่วนของชุดแนวทางทั้งหมดสองชุดสองฉบับนะครับฉบับแรกคือในส่วนของชุดตัวเจาะฉบับเต็มนะก็คือฉบับที่ผมจะปล่อยให้หน้าไลฟ์สดตรงนี้ตอนนี้เลยนะครับส่วนอีกหนึ่งฉบับเนี่ยนะครับผมนะเราจะเรียกกันว่าในส่วนของชุดสายด่วนนะครับผมซึ่งผมจะปล่อยให้ประมาณช่วงหกโมงครึ่งไม่เกินหนึ่งทุ่มนะครับพี่ๆก็สามารถรอติดตามกันได้ในส่วนชุดสายด่วนก็จะเป็นในส่วนของชุดตำชุดแนวทางเม็ดเดียวหางเดียวนะครับนะสามตำแหน่งเม็ดเดียวเน้นตัดเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็มองข้ามไม่ได้นะชุดสายด่วนเนี่ยนะครับผมก็ยังเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ปังกับในส่วนชุดสายด่วนกันมาเรื่อยๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับไม่เคยแตกติดต่อกันถึงสี่งวดติดนะนะครับผมวันนี้จะปังไหมก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับแต่สำหรับด้านส่วนวันนี้ขออนุญาตเน้นในส่วนของชุดตัวเจาะฉบับเต็มในสถานีเพื่อนบ้านใน ในส่วนค่ำคืนนี้นะครับนะลองลุ้นกันดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับจะทำได้ไหมนะครับผมทำได้หรือเปล่านะครับอ่ะสำหรับสถานีเพื่อนบ้านในค่ำคืนนี้ครับ สายรูดสายวิ่งครับในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับผมขออนุญาตเน้นที่วิ่งรูดแปดกับหนึ่ง หนึ่งกับแปดนะนะครับผมนะใครที่เป็นสายเจาะนี้เนี่ยเม็ดเดียวแปดหนึ่งหนึ่งแปดติดเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของชุดตัวเน้นรอบนี้นะครับนะสี่ชุดสี่หางนะครับนะซึ่งจะประกอบไปด้วยหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แปด สามแล้วก็แปด สี่นะครับสำหรับในส่วนของชุดตัวกันนะครับนะอันนี้ก็ติดเอาไว้นิดนึงนะนะครับผมผมเคยพาพี่ๆแตกสามตำแหน่งเม็ดเดียวตรงนี้มาแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของชุดตัวกันครับวันนี้ขออนุญาตให้ระวังสาม สี่ สี่ สามนิดนึงครับสำหรับในส่วนของชุดสามตำแหน่งนะครับเม็ดเดียวหางเดียวคือแปด สาม สี่นะครับนะจะเฮงจะปังหรือไม่ลุ้นเอาใจช่วยกันนะครับขอให้พี่ๆท่านโชคดีครับ เออนะครับนะได้ในส่วนของฉบับเต็มไปแล้วเอาไปประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับนะแล้วหกโมงครึ่งไม่เกินหนึ่งทุ่มเดี๋ยวผมปล่อยสายด่วนให้นะครับผมก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับนะในส่วนของชุดสายด่วนเนาะสำหรับในส่วนของชุดสายด่วนก็จะเป็นในส่วนของชุดสามตำแหน่งเม็ดเดียวเน้นตัดเล่นนะครับซึ่งก็เคยทำสถิติไว้แตกติดต่อกันเนี่ยแบบเออเขาเรียกว่า ในส่วนของสถิติเนี่ยนะครับนะแตกติดต่อกันทั้งหมดเนี่ยนะครับผมสี่งวดติดมาแล้วนะครับนะในวันนี้ในรอบนี้จะเฮงจะปังหรือไม่เนี่ยก็ฝากพี่ๆลุ้นเอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านในค่ำคืนนี้เนาะนะครับไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นอย่างไรสมพงษ์ทำดีที่สุดแล้วขอให้พี่ๆท่านโชคดีนะครับใครไม่อยากพลาดในส่วนชุดในทางตัวเลขดีๆแบบนี้นะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามในส่วนของช่องนี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมนะจะได้มาเจอมาเจอกันนะครับนะในส่วนของไลฟ์สดได้ทุกๆวันเลยนะครับรวมไปถึงพี่ๆที่ติดตามในส่วนชุดในทางผ่านช่องทาง YouTube นะครับนะก็ตอนนี้เนี่ยนะครับได้รับความเมตตานะครับนะความอนุเคราะห์จากในส่วนของพี่ๆทีมงานแอดมินนะครับผมได้ทำการปักในส่วนของลิงก์ช่องหลักที่เป็นลิงก์ช่อง YouTube ของอพงเนี่ยนะครับนะไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากพี่ๆตามไปกด subscribe ในส่วนของช่องหลักของอพงด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆเรื่อยๆอยู่นะครับนะในส่วนของแพลตฟอร์ม YouTube เนาะนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวผมลุ้นผลเอาใจช่วยกันครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมในส่วนของ part วันนี้นะครับนะไปไปลุ้นผลกันครับทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ